ต่อไปนะครับเป็นวิธีการเพิ่มรายการสินค้าผ่านหน้ามือถือนะครับผ่านหน้ามือถือกรณีที่เราไม่สะดวกมานั่งเขียนนั่ง add อะไรแบบนี้เราทำผ่านมือถือส่วนตัวได้ด้วยนะครับโอเคอันดับแรกเลยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับก็ให้หามือถือมาได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS iPhone iPad อะไรได้หมดเลยนะครับเราก็มาโหลดแอป Loyverse ก่อนนะครับตอนนี้ผมโหลดแอปมาแล้วเสร็จแล้วให้เราทำการลงชื่อเข้าใช้นะครับก็คือ sign in นะครับนี่เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับอันนี้แบบ ธรรมดาเลยนะครับแล้วก็กรอกอีเมล password ของเราเข้าไปนะอันเดียวกัน ผมก็ใส่อีเมลร้านอันเดียวกับที่ล็อกอินเครื่องใหญ่นั่นแหละ esshop71 นะครับ @gmail.com password ก็คือ e ชึบนะครับ นี่นะครับอันนี้คือเหตุการณ์ที่คนลองเอามือถือไปโหลดแล้วมันขึ้นแบบนี้นะครับอันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับมันบอกว่าเครื่องเต็มนะครับเครื่องเต็มเราจะมีวิธีแก้ก่อนอันนี้ให้ดูก่อนนะเจอแน่นอนนะครับกดโอเคไปก่อนนะครับ เราจะต้องไปเพิ่มเครื่องก่อนนะครับคือในระบบ Loyverse เนี่ยเวลาเราโหลดแอปใหม่ๆมันจะใช้ได้เครื่องเดียวนะครับเราต้องไปเพิ่มเครื่องก่อนนะครับโดยทำการเข้าไปที่ระบบหลังร้านนะครับระบบหลังร้านที่เป็นหน้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับ มาเปิดขึ้นมา โอเคเมื่อเข้าหน้าระบบหลังร้านแล้วนะครับให้เข้าไปที่เมนูการตั้งค่าตรงนี้นะครับรูปเฟืองนะฮะ ไอ้พวก pop-up พวกนี้ปิดไปได้นะ หานะครับเมนูที่เขียนว่าอุปกรณ์ POS นะครับเข้าไปเลย นี่นะครับตรงนี้เป็นรายชื่ออุปกรณ์ที่เราจะสามารถล็อกอินเข้ามาใช้ระบบของเราได้ซึ่งปกติมันจะมีเครื่องเดียวนะครับซึ่งผมก็เอาเครื่องนี้ล็อกอินไปแล้วนะครับจะเอามือถือไปเข้าอีกเครื่องหนึ่งมันก็บอกว่าเต็มนั่นเองนะครับหรือเราจะ logout เครื่องนี้เราไปเข้ามือถือก็ได้นะครับแต่ไปเพิ่มดีกว่าวิธีการเพิ่มกดเพิ่มเลยครับเพิ่ม POS นะครับนี่เราจะเพิ่มกี่เครื่องก็ได้นะครับจะตั้งชื่ออะไรก็ได้เช่นกันจะตั้งเป็น POS 2 หรือว่าอะไรก็ได้ในกรณีผมจะตั้งเป็นโทรศัพท์นะครับผมก็บอกว่าเป็น Samsung นะฮะ แบบนี้นะครับ แล้วกดบันทึกเลยครับ นี่เรียบร้อยมันจะมีเครื่องมา2อันแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอามือถือล็อกอินเข้าไป อาจจะสังเกตเห็นคำว่าเปิดใช้งานแล้วนะครับคำว่าเปิดใช้งานแล้วคือมีคนล็อกอินเข้าไปแล้วนะครับใน POS 1 ก็คือเครื่องนี้นะครับคำว่ายังไม่ถูกเปิดใช้งานคือยังไม่มีคนล็อกอินมาในชื่อ Samsung นั่นเองซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาโทรศัพท์ของผมล็อกอินเข้าไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับเราก็กรอกอีเมล password ของเราเข้าไปนะครับค้างอยู่แล้วไปเลย กด sign in ไป ชึบนะครับจะเห็นว่าเข้าได้แล้วนะฮะ นี่ เรียบร้อยนะครับนี่หน้าตามันก็จะเหมือนหน้าแอปที่เราทำกันเมื่อสักครู่เลยนะครับจะมี3รายการเหมือนกันนะครับนี่พอล็อกอินเข้ามาแล้ว เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวขอปรับมุมกล้องนะครับโอเค เราจะเพิ่มรายการสินค้าก็เข้าเมนูเดิมๆเลยครับเข้าตรงเมนูข้างบนแล้วก็เลือกรายการสินค้านะครับพอดีโทรศัพท์นี้เป็นภาษาอังกฤษก็คือ item นะครับ นี่ข้อดีของการเพิ่มจากมือถือคือมันพิมพ์ง่ายกว่านะครับเราใช้มือถือเราก็พิมพ์สะดวกกว่าแล้วที่สำคัญกรณีเรามีรูปภาพอยู่ในมือถืออยู่แล้วเนี่ยเรามาเพิ่มแบบนี้ก็ได้นะครับก็จะได้ใส่รูปภาพได้เลยนะครับก็เลือก item นะครับแล้วกดบวกครับ นี่เดี๋ยวผมจะใส่สินค้าชื่อว่ากาแฟเข้าไปเป็นมอคค่านะมอคค่า แบบนี้นะครับหมวดหมู่ กาแฟ ขายแก้วละ50 บาท นี่นะครับอันนี้ก็ไม่มีบาร์โค้ดนะกาแฟขายกาแฟคงไม่ได้สแกนบาร์โค้ดนะครับก็ข้ามไปนี่ตรงนี้นะครับ Image นะครับกรณีนี้ผมมีรูปภาพอยู่ในมือถือผมแล้วผมก็กดคำว่า Image นะครับแล้วก็ browse เลยมันจะมีให้เลือก choose photo คือเลือกรูปภาพจากในมือถือเรานะครับหรือจะถ่ายรูปใหม่โดยการกด take a photo ก็ได้ take photo คือเอากล้องไปถ่ายณตอนนั้นเลยนะครับ ผมมีรูปและรูปสวยๆเก็บไว้ในมือถือก็กดเลือกนะครับอันนี้ก็อนุญาตมันไป เป็นแกลเลอรี่นะครับโอเคแล้วก็หา รูปนะครับตรงนี้เอามาแล้วนะครับนี่เตรียมมาแล้ว นี่ก็จะมีรูปโผล่มาแล้วนะฮะแล้วกดบันทึกเลย ฟ้าบเข้าไป เรียบร้อยนะครับมาดูที่เครื่องขายของเรานะครับ ในขณะที่เราเพิ่มผ่านมือถือเนี่ย จะเห็นว่ารายการสินค้ามันอัปเดตมาเลยนะครับ real time เลยนะจะเห็นเขามอคค่าโผล่มาแล้วนะครับเดี๋ยวรอรูปมันโหลดแป๊บหนึ่งนี่รูปมาแล้วนะครับแค่นี้เลยนะครับเราก็นั่งไล่ไปใส่รายการผ่านมือถือก็ได้เดี๋ยวมันจะมา sync กันเองนะครับรายการสินค้ามันจะโผล่เหมือนกันเปี๊ยบเลยนะครับเนี่ยกดขายก็จะ50 บาทนะครับนี่เลยนะครับวิธีการทำผ่านมือถือซึ่งเราช่วยกันใส่ได้เรามา login มือถือสัก 3-4 เครื่องแล้วใช่ช่วยกันใส่รายการสินค้าก็ได้นะครับผมโอเคแค่นี้นะครับขอบคุณครับ